D A D channel สวัสดีค่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าหากคุณติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะต้องทำอย่างไร วันนี้ทางช่องเรามีคำตอบมาฝากค่ะ หากคุณทราบผลนะคะว่าคุณติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ สิ่งที่คุณต้องทำเป็นอันดับแรกนะคะก็คือ เตรียมเอกสารต้องใช้ค่ะ เช่น บัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ผลตรวจโควิด สิบเก้า และก็แจ้งหมายเลขโทรศัพท์ของคุณนะคะ กับทางหน่วยงานที่รับเรื่องเพื่อเข้ารับการรักษาค่ะ โดยการโทร หนึ่งสามสามศูนย์ หนึ่งหกหกเก้า และ หนึ่งหกหกแปด ค่ะ ข้อสองค่ะ งดออกจากที่พักหรือเดินทางข้ามจังหวัดค่ะ ข้อนี้หากฝ่าฝืนถือว่าผิดพรบโรคติดต่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรา สามสิบสี่ ค่ะ ข้อสามค่ะ งดใกล้ชิดครอบครัวและผู้อื่นนะคะ ควรแยกห้องน้ำนะคะ หากว่าทำได้ก็ควรที่จะแยกค่ะ ข้อสี่ค่ะ หากมีไข้นะคะ ก็ให้รับประทานยาพาราเซตามอลค่ะ แล้วก็เช็ดตัวค่ะ เพื่อลดไข้ค่ะ ข้อห้าค่ะ สวมแมสตลอดเวลานะคะ แล้วก็ต้องแยกของใช้ส่วนตัวด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ การพบบุคคลติดโควิด สิบเก้า ในที่ทำงานหรือบริษัท สิ่งที่จะต้องทำนะคะก็คือ ข้อหนึ่งค่ะ ให้พนักงานหรือผู้พักอาศัยนะคะ ที่ติดเชื้อหยุดงานทันทีค่ะ แล้วก็แยกตัวเองจากผู้อื่นค่ะ สองค่ะ แจ้งเจ้าหน้าที่พนักงานควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่นะคะ ภายใน สาม ชั่วโมงค่ะ เพื่อควบคุมโรคและคัดกรองกลุ่มเสี่ยงค่ะ สามค่ะ ผู้มีความเสี่ยงสูงนะคะ ให้รีบพบแพทย์ทันทีค่ะ พร้อมทั้งกักตัว สิบสี่ วันค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำค่ะ แยกตัวเองเพื่อสังเกตอาการ สิบสี่ วันนะคะ หากมีอาการให้รีบพบแพทย์ค่ะ ต่อไปค่ะ การพบบุคคลติดโควิด สิบเก้า นะคะ ในสถานที่หรือคอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์นะคะ สิ่งที่จะต้องทำนะคะก็คือ ข้อที่หนึ่งค่ะ หยุดกิจกรรมในแผนกนะคะ หรือว่าชั้นที่มีคนติดเชื้อเพื่อทำความสะอาด หนึ่งถึงสาม ชั้นค่ะ ข้อสองค่ะ พนักงานหรือผู้พักอาศัยนะคะ ทำความสะอาดสิ่งของที่ใช้งานบ่อยๆ เช่น โต๊ะทำงาน โทรศัพท์ค่ะ สามค่ะ ทำความสะอาดบริเวณที่มีผู้สัมผัสจำนวนมากค่ะ เช่น ราวจับบันไดค่ะ ลูกบิดประตู ห้องน้ำค่ะ ข้อสี่ค่ะ ระมัดระวังการเก็บขยะติดเชื้อนะคะ เช่น ทิชชู่ที่ผ่านการใช้งานแล้วนะคะ ให้ใส่ถุงขยะสีแดง แล้วก็ปิดปากถุงให้มิดชิดค่ะ สำหรับผู้ที่ทำความสะอาดนะคะ ก็จะต้องสวมอุปกรณ์ส่วนบุคคลนะคะ เช่น ถุงมือ ผ้ากันเปื้อน ผ้าปิดจมูก แล้วก็รองเท้าพื้นยางหุ้มแข้งตลอดเวลาค่ะ ทีนี้เรามาดูระบบแล้วก็สภาพแวดล้อมนะคะ ในการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า กันค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ ติดตั้งเครื่องวัดอุณหภูมิค่ะ สองค่ะ จุดจ่ายแอลกอฮอล์เจลค่ะ สามค่ะ จัดการแยกและทำลายขยะติดเชื้อค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ จัดการระบบระบายอากาศให้หมุนเวียนอากาศได้ดีขึ้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที เอ็น เอ็น ออนไลน์ค่ะ และรูปภาพตามเครดิตในภาพจาก Google ค่ะ ค่ะ ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ ให้กับทางช่อง D A D Channel ของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ